เวียร์เผยเหตุที่อาจพักงานหนึ่งปี พร้อมเปิดชีวิตจริงหลังแต่งเมีย สละโสดใช้ชีวิตคู่กับภรรยา สาววิกกี้ พีมนต์ญา มาได้พักใหญ่แล้วสำหรับพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดเจ้าตัวมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตคู่ล่าสุดกับแบร์ไทบัสว่าตอนนี้หมดแล้วซึ่งลายเสือกลายเป็นแมวไปแล้ว ที่สำคัญหนุ่มเวียร์แง้มๆไว้ด้วยว่าอาจจะขอพักงานสักหนึ่งปี เพราะอยากมีลูกแล้ว โดยหนุ่มเวียร์เผยว่า คือตอนนี้ผมมี chapter ใหม่แล้วครับ ผมเป็นสามีแล้ว ถ้าถามเรื่องมอเตอร์ไซค์ผมบอกเลย ตอนนี้ผมไม่ได้ขี่แล้วแหละ ยาวๆ หัวเราะ ไปจนกว่าจะมีลูกก็คงยาว แล้วตอนนี้ทุกคนอาจมองภาพผมไม่ออก ผมบอกเลยว่าเวลาที่ภรรยาพูด ผมนี่แบบเป็นอีกคนหนึ่งแล้วครับ ผมไม่ได้เป็นคน cool ๆแบบที่ทุกคนเห็นแล้ว ผมดูเป็นแมวมากเลยตอนนี้ แล้วก็อยู่ที่บ้านตอนนี้หน้าที่ผมนะครับ คอยช่วยเหลือภรรยาในทุกรูปแบบสนับสนุนมีหน้าที่เป็นกระเป๋าตังค์ที่ดี แล้วก็คิดถึงอยากจะกลับไปขี่มอเตอร์ไซค์อีกครั้ง แต่ไม่เป็นครับ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งก็อาจจะได้ไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ตอนนี้อยากพักงานสักปีหนึ่ง อยากจะอยู่กับครอบครัว อยากจะมีลูก อยากจะทำหน้าที่ที่ดี เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็น chapter ใหม่ของผม ผมไม่รู้เลย ไร้ไอเดียมากเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมต้องสนุกที่จะได้มีชีวิตครอบครัว อยากมีลูก